เอาแล้วเริ่มเดือด ณวัฒน์ แท็กทีมโกโก้อารยะ ฟาดใคร ลั่นโอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญ เหล่าสาวกแฟนนางงามมีเรื่องให้เผือกกันอีกแล้วค่ะ หลังเพจดังอย่างเพจกระทรวงนางงามแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยโพสต์สตอรี่ไอจีของณวัฒน์อิสรไกรศีล และโกโก้อารยะ ที่โพสต์สตอรี่สีส้มฉะใครบางคน โดยเนื้อหาใจความของโพสต์สตอรี่ดังกล่าวมีว่าโอกาสและคนให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อไหร่ถ้าคุณมองข้ามและโยนมันทิ้งก็คือจบ สวยแล้วยังไงอีก แอบนินทาโกโก้ลับหลังก็เหมือนแอบนินทาผู้บริหารของบริษัท เพราะโกโก้อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการ ซึ่งเพจดังกล่าวก็ได้เขียนแคปชั่นว่า เอาแล้วเอาแล้ว บอสโพสต์สตอรี่สีส้มแล้วค่ะ งานนี้จะจบด้วยอะไรยังไง เป็นกำลังใจให้เคลียร์ให้จบลงได้ด้วยดีทุกฝ่าย เหล่าบรรดาแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวค่ะ โดยมีบางส่วนบอกว่าวงการบันเทิงแบบสับ เรื่องในองค์กร คนก็คนในองค์กรเดียวกันเปล่า ถ้าไม่ใช่ขอโทษด้วย เดี๋ยวก็จบลงด้วยการขอโทษและดีกัน เพราะจะใกล้เข้ากองแล้วค่ะ ลับหลังเท่ากับลับหลัง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ